นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธชิตา จะสัจจานี เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปโต นะรุตตะโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานี เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปโต นะรุตตะโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานี เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปโต นะรุตตะโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานี เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปโต นะรุตตะโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานี เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปโต นะรุตตะโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานี เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปโต นะรุตตะโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานี เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปโต นะรุตตะโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานี เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นะรุตตะโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภะวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานี เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นะรุตตะโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภะวันตุเม